ได้แล้วจ้ะ
เร็วๆเข้าลูก ไปหยิบของกินมาเยอะๆ เดี๋ยวมีคนมาเห็นก่อน ไปเร็ว
เราจะออกไปยังไงดีแม่
แม่รู้แล้วว่าจะทำยังไง หยิบมาลูก สวัสดีค่ะ
ที่รักคุณเป็นอะไรหรือเปล่าอะ
เออไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันลุกเองค่ะ
ทำบุญทำทานให้คนยากไร้ด้วยค่ะ ทำบุญทำทานให้คนยากไร้ด้วยจ้า
แม่ดูนั่นสิ
ทำบุญทำทานให้คนยากจนด้วยค่ะ
ทำบุญทำทานให้คนยากจนด้วยค่ะ
นี่ มีมือมีเท้าเหมือนกันก็ไปหางานทำสิ ไม่ใช่งอมืองอเท้าขอเงินคนอื่นเขาแบบนี้ ฉันไม่ให้หรอกนะ ถึงมีอ่ะฉันก็ไม่ให้
แม่หนูหิวข้าว
หิวข้าวเหรอลูก ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้กันนะ แม่ค้าจ๊ะ เอาเส้นหมี่หมูน้ำตกพิเศษสองชามจ้ะ
ได้จ้ารอแป๊บนะ
แม่แต่เราไม่มีเงินนี่คะ
ไม่ต้องห่วงลูก แม่มีวิธี
ได้แล้วจ้า
อ่ะลูก กินเลยลูก อิ่มไหมลูก
แม่ทำไร
อยู่เงียบๆ อย่าพูดมาก เข้าใจไหม ไปลูก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ พวกคุณสองคนยังไม่จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวฉันเลยนะ
แล้วทำไมฉันต้องจ่าย
เอ้าพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง คุณจะโกงเหรอ จ่ายมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันไม่จ่าย ยังไงฉันก็ไม่จ่าย คุณต่างหากที่ต้องจ่ายฉัน
เอ้าพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง จะโกงกันเหรอ จ่ายมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
เออ คุณตำรวจมาก็ดีแล้ว ไอ้สองแม่ลูกเนี่ยมันจะชิ่งค่าก๋วยเตี๋ยวฉัน ถ้าไม่อยากโดนแจ้งความนะ ก็จ่ายมาซะดีๆ
ทำไมฉันต้องจ่าย เธอต่างหากที่ต้องเป็นคนจ่ายให้ฉัน
ทำไมฉันจะต้องจ่ายด้วย
ก็ในชามก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ฉันกินกับลูกจนหมด เพิ่งเห็นว่ามันมีแมลงสาบ แบบเนี้ยยังจะต้องให้ฉันจ่ายอีกไหม
เป็นไปไม่ได้ ร้านฉันดูแลเรื่องความสะอาดมาอย่างดีมาโดยตลอด ไม่มีทางที่จะมีแมลงสาบหรอก
ไม่รู้แหละ ยังไงมือนี้ฉันก็ไม่ยอมจ่ายเด็ดขาด เธอต่างหากที่ต้องจ่ายค่าทำขวัญให้ฉันกับลูก ในฐานะที่ฉันกินก๋วยเตี๋ยวที่มีแมลงสาบในชามเนี่ย
นี่คุณ คุณเอาแมลงสาบมาใส่ในชามก๋วยเตี๋ยวฉันใช่ไหม น้อย แผนสูงนักนะ ฉันไม่จ่ายให้โง่หรอกนะ ไอ้ค่าทำขวัญนั่นน่ะ
ได้ ไม่จ่ายก็ได้ ถ้าอย่างนั้นฉันจะโพสต์รูปก๋วยเตี๋ยวที่มีแมลงสาบในชามของร้านเธอเนี่ย ลงโซเชียล รับรองร้านเธอได้ดังแน่
อย่าอย่านะคุณ อย่าทำแบบนั้นนะ เดี๋ยวร้านฉันก็เจ๊งนะสิ
ก็ถ้าไม่อยากเจ๊งอ่ะ ก็จ่ายมาสิ
ก็ได้ก็ได้ คุณจะเอาเท่าไหร่ล่ะ
หนึ่งพัน
แม่
เงียบๆ ไม่ต้องพูด
ก็ได้ก็ได้ เนี่ยหนึ่งพันแล้วอย่าโพสต์นะ
แค่เนี้ยก็สิ้นเรื่อง ไปพิมพ์เผาลูก
ถ้าไม่มีอะไรเนี่ยผมขอตัวก่อนนะครับ
แม่ ทำไมเราต้องไปโกงพี่คนนั้นด้วยคะ
พิมพ์เผาถ้าเกิดว่าเราไม่ทำแบบนี้เราจะได้เงินพันหนึ่งมาเหรอเงินพันหนึ่งเนี่ยซื้อข้าวได้เป็นอาทิตย์เลยนะลูก
แม่เราเลิกทำแบบนี้สักทีได้ไหม หนูไม่อยากทำเรื่องไม่ดีอีกแล้ว
พิมพ์เผาฟังแม่นะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ลำบากเนี่ยเราก็ไม่ต้องทำแบบนี้แต่ว่าตอนนี้เราลำบากที่เราต้องทำเนี่ยเพราะว่าเราต้องเอาตัวรอดเข้าใจไหม แม่ถามว่าเข้าใจไหม เข้าใจไหม ดีถ้าอย่างนั้นก็กลับบ้านกัน
น้องเก็บบอลให้พี่หน่อยดิ
พิมพ์เผาไม่ต้องให้พวกนั้นมันเก็บเอง
ไม่เป็นไรค่ะ แค่นี้เองหนูเก็บได้
พิมพ์เผาลูกพิมพ์เผา ลูก พิมพ์เผา พิมพ์เผาลูกแม่ พิมพ์เผา พิมพ์เผาลูกแม่ พิมพ์เผาตื่นสิลูก ช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ ช่วยพาลูกฉันส่งโรงพยาบาลที พิมพ์เผาลูกลูก
เฮ้ยคุณ
คุณคะ คุณคุณช่วยพาลูกฉันไปส่งโรงพยาบาลทีนะคะนะคะ
อย่าค่ะ สองแม่ลูกนี่เป็นคนไม่ดี อย่าไปช่วยคนแบบนี้เลยค่ะ
คุณคะคุณอย่าเพิ่งไปสิคุณพาลูกฉันไปส่งโรงพยาบาลก่อน คุณ ใครก็ได้ช่วยทีพาลูกฉันไปส่งโรงพยาบาลทีค่ะลูกฉันถูกรถชนช่วยด้วยค่ะ คุณคะคุณช่วยลูกฉันด้วยช่วยพาลูกฉันส่งโรงพยาบาลทีค่ะ
กรรมเดี๋ยวนี้ มันติดจรวดเร็วดีจังเลยเนาะ นี่คงเป็นผลกรรมที่เธอทำไม่ดีกับฉันไว้นะสิ กรรมใครกรรมมันนะ ใครใช้ให้เธอทำไม่ดีกับฉันก่อนล่ะ
คุณคะคุณคุณอย่าเพิ่งไปพาลูกฉันส่งโรงพยาบาลก่อนฉันขอโทษฉันสำนึกผิดแล้วคุณคุณ ลูกลูกแม่ ไม่นะไม่จริงอ่ะ ใครก็ได้ช่วยพาลูกฉันส่งโรงพยาบาลที ลูกลูกแม่ พิมพ์เผา
แม่
พิมพ์เผา พิ พอลูกแม่ แม่คิดว่าแม่ต้องเสียลูกไปจริงๆซะแล้ว นี่แม่ฝันไปเหรอเนี่ย เจ็บตรงไหนไหมลูก
หนูไม่เป็นไรค่ะ แค่หัวแตกกับถลอกนิดหน่อยค่ะ แต่แม่น่ะสิตกใจจนสลบไปเลย โชคดีนะ ที่ได้พี่สองคนนี้ช่วยพาเรามาส่งโรงพยาบาล
นี่พวกคุณสองคนช่วยฉันกับลูกไว้เหรอคะ
ก็ใช่นะสิ
ทำไมพวกคุณถึงมาช่วยฉันล่ะคะ ทั้งๆที่ฉันก็ทำไม่ดีไว้กับพวกคุณสองคน
ถึงฉันจะไม่ใช่คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ฉันก็ไม่เลวขนาดที่ปล่อยให้ใครตายอยู่ข้างถนนหรอกนะคะ
การที่คุณทำไม่ดีกับพวกเราก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะต้องทำไม่ดีกับคุณนี่คะ
ฉันขอโทษนะคะ ที่ฉันเคยทำไม่ดีไว้กับพวกคุณสองคน ฉันไม่อยากจะคิดเลยอะค่ะ ว่าถ้าเกิดว่าพวกคุณสองคนเกลียดฉันจนไม่ยอมช่วยฉันกับลูก ป่านนี้ฉันกับลูกก็คงไม่มีชีวิตรอดหรอกค่ะ
เปลี่ยนจากคำขอโทษเนี่ยเป็นไม่ทำแล้วอีกดีกว่านะคะ ใช่ว่าทุกคนบนโลกนี้เนี่ยที่คุณไปทำร้ายเขาเนี่ยเขาจะใจดีกับคุณเสมอไปนะคะ
ค่ะ ฉันขอโทษนะคะ แล้วฉันก็ต้องขอบคุณคุณอีกครั้ง ที่คุณช่วยฉันกับลูก ต่อไปเนี้ยฉันกับลูกจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ดีแล้วล่ะ คนเราอ่ะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วจำไว้
ค่ะ
งั้นฉันไปแล้วนะ
อืมฉันก็ไปแล้วนะคะ
ค่ะ พิมพ์เผาลูก ต่อไปนี้เราสองคนแม่ลูกจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เราสองคนจะไม่เบียดเบียนชีวิตใครอีกแล้วนะลูกนะ
จ้ะแม่
ผมยกสมบัติให้คุณแบบนี้คุณคงสบายใจได้แล้วนะครับว่าผมจะไม่ทอดทิ้งคุณ เอ้า พอพอฝัน พอฝันมานี่สิ ทำไมหนูทำแบบนี้เนี่ยนบิวเขาว่ายน้ำไม่ได้เนี่ยถ้าเป็นอะไรขึ้นมาหนูจะกลายเป็นฆาตกรรู้ไหม
เขาคงไม่พอใจที่ฉันมันเป็นแม่เลี้ยงเขา แล้วก็ได้มรดกจากคุณนะคะ
เพราะหนูรู้ไงว่าคุณเป็นคนไม่ดี
ทำไมหนูมองฉันในแง่ร้ายแบบนี้ล่ะ
ทอฝัน เดี๋ยวเราต้องคุยกันมานี่
ไอ้ปล่อยหนูนะหนูไม่ผิดนะ
มานี่มาคุยกับพ่อ
ปล่อย
ทอฝัน พ่ออยากให้ลูกเข้าใจพ่อบ้างอะ ที่พ่อต้องรับนบิวเขามาดูแลและยกมรดกให้เนี่ยก็เพราะพ่อนี่แหละ ที่ทำให้เขาต้องพิการแบบเนี้ย ผมกลับก่อนนะที่รัก
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ตั้มระวัง
เฮ้ย เฮ้ยบิว เฮ้ย เปิด เปิดสิวะไอ้สารเลวเว้ย
โอ๊ย โอ๊ย ขาฉัน
บิว
โอ๊ย
อย่าอย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งขยับบิว
โอ๊ย ขาฉันนะตั้ม โอ๊ย
ทอฝัน ลูกเข้าใจพ่อนะ พ่อจำเป็นต้องดูแลนบิวเขาจริงๆ
แต่นะบิวเป็นคนไม่ดี
หยุดลามปามนะเขาได้แล้วทอฝัน ถึงตอนนี้นบิวเขาจะยังไม่ใช่แม่แต่เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเขาจะไปเป็นแม่ของลูกไง
แต่หนูไม่อยากได้แม่คนนี้อ่ะ ผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้รักพ่อจริงๆเขาแค่อยากได้เงินของพ่อ
พอสักทีทอฝัน อย่าทำตัวเป็นเด็กมีปัญหาได้ไหม
พ่อไม่เชื่อใช่ไหม งั้น พ่อก็ลองดูนี่สิคะ
คิดแล้วก็ยังเสียวไม่หายเลยอะถ้าไอ้คนขับรถนั่นมันเกิดชนฉันขึ้นมา ฉันต้องพิการแน่ๆเลยอะ
ไม่หรอกไอ้หมอนั่นมันขับรถเก่ง
เรานี่เราจะเชื่อใจมันได้แน่เหรอ
ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าผมอะเอาเงินอุดปากมันเรียบร้อยแล้วถ้ามันคิดจะตุกติกเมื่อไหร่นะเมียกับลูกมันตาย
ดีเลย ตอนเนี้ยไอ้ตั้มอะมันเชื่อสนิทเลยนะว่าฉันพิการเพราะว่าช่วยมัน มันคงคิดว่าฉันเนี่ยรักมันมาก <laughs> โคตรจะโง่เลย
ยังมีคลิปต่อไปอีกนะคะ พ่อพร้อมดูไหม
พ่อพร้อมลูก พ่อพร้อมยอมรับความจริงแล้ว
รีบไปเถอะค่ะ เดี๋ยวรถติดเนี่ยจะไปประชุมไม่ทันนะคะ วันนี้คนขับรถก็ป่วย คุณก็ต้องขับรถไปเองด้วย ขับรถดีๆนะคะ
โอเคจ้ะงั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
ค่ะ ออกมาได้แล้ว ไอ้ตั้มมันไปทำงานละ ทางสะดวก
แล้วนางเด็กบ้าคนนั้นล่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอก มันป่วยอ่ะ ป่านนี้ก็คงจะนอนซมอยู่ในห้องนั่นแหละ
พวกเขาไม่รู้ว่าหนูแอบถ่ายคลิปไว้
ขอบคุณนะลูก ที่ทำให้พ่อตาสว่าง
แล้วพ่อจะทำยังไงต่ออะคะ
คนเลวต้องได้รับโทษ
ไอ้โง่นั่นมันเซ็นพินัยกรรมแล้วใช่ไหม
เฮ้ย มันขาดอะ
ไหนดูสิ
ทำยังไงดีอะ
ไม่เป็นไรมั้งแค่มีลายเซ็นก็ถือว่าใช้ได้แล้ว
คอยดูนะ ฉันจัดการเรื่องสมบัติเสร็จเมื่อไหร่เนี่ย เราย้ายไปอยู่เมืองนอกกันนะคะที่รัก
ได้เลย
ทอฝันเดินเร็วๆสิ มานี่ เดี๋ยวไปเอารถออกหน่อยนะฉันจะพาคุณบิวไปเลี้ยงข้าวปลอบใจหน่อย
ครับนาย
คิดว่าฉันโง่มากนะใช่ไหม มานี่
โอ๊ยปล่อยตั้มปล่อยปล่อย
มานี่ มานี่
ไปไหนอะปล่อยฉันนะตั้ม
ไป
ปล่อยปล่อย ปล่อยช่วยด้วยตั้มฉันจะจมน้ำแล้วอะตั้มช่วยฉันด้วย
นี่ ทอฝันบอกผมหมดแล้ว คุณไม่ได้พิการจริงอะ เลิกเล่นละครได้แล้วบิว
แล้วไงรู้ตอนเนี้ยมันก็สายไปแล้วเพราะตอนนี้สมบัติของคุณทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นของฉันแล้ว
นี่ผมไม่คิดเลยนะว่าผู้หญิงหน้าตาสวยๆอย่างคุณเนี่ยจะมาโกหกกันหน้าด้านๆแบบนี้
อยากจะด่าอะไรฉันเนี่ยก็ด่ามาเลยนะว่าฉันไม่สน
แน่ใจเหรอคะ
นางเด็กบ้า
เฮ้ย ขืนแต่ต้องลูกผมนะผมไม่เอาคุณไว้แน่
ปล่อยปล่อยพิมพ์พิมพ์อยู่ไหนอะปล่อย เฮ้ย ตำรวจตำรวจมาได้ยังไงอะ
ฉันก็เรียกมาจากผู้แกไง ลาก่อนนะบิว
ปล่อยนะปล่อยเฮ้ย ปล่อยปล่อยฉันสิ นางทอฝันนางเด็กปีศาจฉันไม่น่าเสียลูกแกเลยอะปล่อย ปล่อย
เอาตัวไป
ไม่นะไม่ปล่อยโอ๊ยปล่อย นี่โอ๊ยเจ็บ
พ่อขอโทษนะที่พ่อไม่เชื่อลูกอะ ต่อไปเนี้ย พ่อจะเชื่อลูกตลอด ไม่เชื่อใครอีกแล้ว ยกโทษให้พ่อนะ
หนูยกโทษให้พ่อค่ะ เพราะว่าหนูรักพ่อที่สุดเลยค่ะ